สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft และตอนนี้อาจจะเห็นว่าผมกำลังบินและก็มีของขวัญเกิน ห้า ชิ้น เหนือกว่า TikFinity หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอืมมีมี ห้า ชิ้น ซึ่งก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับ ลองทำ run ดูนะครับ ตรงนี้ยังไม่ save config TikTok username แต่ไว้ก่อนครับ ถ้าเรา run คำสั่งเช่นผมเนี่ย เพิ่มของขวัญมานะครับผมตรงนี้อาจจะ ยู ไอ โง่ๆหน่อยนะฮะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ผมจะ run จรวดนะครับ ถ้าส่งจรวดใน TikFinity จะเป็นอย่างนี้ พร้อมเสียงข้อความด้วยนะนี่มันจะมีเสียงข้อความนะฮะ
คุณหลาม คุณหลามกินแซลมอน
อ่ะ ผมจะลอง
อันนี้คุณหลามคนสวย
ผมจะลองส่งกุหลาบนะครับผม อ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้อง connect กับ
ตัวไหนวาร์ปตัวไหนวาร์ปนาคอสหรอ
TikFinity ก่อน connect ปุ๊บ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับปิดอ่านแชทไป
บอกไปว่าน้องโซดาวิตอัพ
ไม่ต้องมาใช้ ทีนี้เนี่ย ผมจะทำการส่ง
เอ๊ะแต่น่าจะจบเกมได้นะเนี่ย
ดอกกุหลาบ ให้สตรีมเมอร์ปุ๊บ
เนี่ยมีหน่วยวาร์ปไหมเนี่ยไม่มี
ฉลามสุดหล่อ
นี่ครับ
<laughs> ไม่มี
ส่งดอก
คำ
มีแต่หน่วย
กุหลาบ
สั่งก็จะไป run
ตีป้อม
หนึ่งชิ้น
ในเกมได้ด้วยนะครับ เห็นปะอ่า แต่ซึ่งถ้าทำแบบนี้ผมจนตายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มปุ่มทดสอบด้วย
Victory Monument
นี่
ขอบคุณครับคุณหลามสำหรับดอกกุหลาบอีกหนึ่งดอก
ตอนนี้มันจะมี ห้าชิ้นนะครับถ้าส่งแพนด้าก็จะ
เฮ
นะ
say hello นะ
ลยูเซอร์ส่ง
ครับ
เห็นปะ
แพนด้าหนึ่งชิ้น
มีส่งกุหลาบเพชรระบบ
ทด
อ่ะ โอเค ถ้าเป็น run คำสั่ง help emerald นะครับ นี่ ส่ง TikTok ก็จะ help emerald อ่า จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งปลั๊กอินที่เราใช้เนี่ย จะเป็นปลั๊กอิน AVOCraft หนึ่งจุดห้า แล้วก็ใช้ร่วมกับปลั๊กอิน AVO ที เอ็น ที นะครับ เป็น map ต่อบล็อกนะฮะ โอเคปะอ้าว บั๊กอ้าว อ๋อ อันนี้มันเป็น Netherite นะ มันจะกลายเป็น Netherite แต่คือมันมันบั๊กแดก อ่ะ เป็น Netherite ช่างมันก่อน อืม เป็น Netherite ระบบ Netherite มันค่อนข้างบั๊ก ช่างมันฮะ ปั๊บปั๊บเล่ชนะ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาเพิ่มคำสั่งกัน ถ้ามีคนส่งของขวัญเพิ่ม ไอ้นี่มันระบบ ยู ไอ แปลกๆ นิดหนึ่ง อย่าไปสนใจมันมาก ตรงนี้จะเป็นที่ทดสอบของขวัญ เราก็จะเพิ่มของขวัญใหม่ปุ๊บ ผมอยากเกินหกไง อ่ะ นี่เพิ่มอันนี้ แล้วก็เป็น AVO ที เอ็น ที เอ่อ normal เอา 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 AVO ที เอ็น ที เป็น fast แล้วกันนะครับ ทุกคน fast แล้วก็ ห้า ลูก ใส่ user ตามหลังด้วยนะครับ ถ้าใครที่ต้องการนะ อ่ะ ตอนนี้นะครับจะมีอยู่ มันจะเซฟใน config serve นะครับ หลังจากที่เราใส่ปลั๊กอินเข้าไปโหลดเข้าไปปุ๊บ เข้าไปที่ config ตรงนี้ดูได้เลยนะ นี่ config ซึ่งนี่คือของขวัญที่เราตั้ง แต่มันสามารถโชว์ในแอปได้อยู่ไง อันนี้จะเป็นการโชว์ในแอป โชว์ในแอปกดการตั้งค่าทดสอบ มันยังเป็นเบตงเบต้าอยู่ ผมเพิ่มของขวัญใหม่เข้าไปแล้วก็ เอ วี ที ที เป็น Fast ห้า นะครับ อ๋อหรือ อ่าโอเค พอเพิ่มปุ๊บ ก็จะมีในนี้ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นะครับ จดหมายรัก ที เอ็น ที Fast ห้า นี่นะครับ มันก็จะมีเสียงด้วยนะนี่
ฝากคุณต้นเป็นญาติคนไข้ห้องข้างๆได้
หรือจะปิดเสียงก็ได้ แบบโอ้ไม่ต้องการเสียงอ่ะก็ปิด
เจมไม่มา request
เสียงของขวัญหรือว่าปิดเสียงเสียงเสียงหน้าชื่อก็ได้อะ
บอก บอกให้แปดก่อนสิบ
รันคำสั่ง say hi
เทตูเซอร์ส่งจรวด
ห้า
ตรงนี้ก็จะได้นะครับทุกคน
หนึ่งชิ้น
อ๋อนี่ไงเจม request แล้ว
ทดสอบ
เนี่ยจะเป็น hi นะครับ
โทษที
ส่งจรวด
<laughs> โทษทีเขาเพิ่งเห็นโอ้โหเจม request
ถ้าเราเป็น Fast ที
เปล่า
เอ็น ที Fast ที เอ็น ที อยู่ไหนนี่จดหมายรัก
หวังหลิน
เทตูเซอร์ส่งจดหมายรัก
Fast ทีเอ็น ที
เลือก
หนึ่งชิ้น
ลิขิตฟ้าค่าขอ
ทดสอบ
แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพิ่ม
เอาเลยรอดูแต่ชุดมัน recolor ไม่ได้นะคุณ
อันนี้ไว้ก่อนนะครับผม
ก็อาจจะหาแบบคล้ายๆอ่ะ
อ่ะ ก็เหลือทำให้แก้ไขได้ เวลาส่งของขวัญจริงมันจะไม่มีเสียง ถ้าเราปิด ส่งของขวัญอะไรพวกนี้นะครับ โอเคไว้ก่อน ต่อมา เราจะทดสอบส่ง TikTok ส่ง TikTok
เทตูเซอร์ส่งติ๊กตอกหนึ่งชิ้น
นี่ ก็จะขึ้นมา
ทดสอบ
แล้วของขวัญเนี้ยก็ใช้ได้ตามใจฉันนะ เดี๋ยวต้องไปแก้ ยู ไอ ให้มันดีกว่านี้ เดี๋ยวต้องให้หน่วยทำ ยู ไอ ทำแล้วก็มีระบบแก้ไข ยู ไอ ด้วย อ่า เนี่ยของขวัญก็ตอนนี้ยังใส่มาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องใส่แบบทุกชิ้นใน Minecraft ก็ต้องไปนั่งดูนี่แหละฮะ เนี่ยไลท์เนี่ยหมูดงหมูเด้ง แล้วหมูเด้งคืออะไรก็ฮิปโปครับฮิปโป ฮิปโป อืม ต้องเอาภาษาอังกฤษมาเนาะของขวัญ แล้วก็ต้องเอามานั่งแปลภาษาไทยอีกทีหนึ่งอ่ะโอเค แล้วก็แก้ไขของขวัญด้วย คงไม่ใส่จนหมดหรอกนะครับ คิดว่าใส่อันที่พอใส่ได้พอเนาะ เอาล่ะ แค่นี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม
เทตูเซอร์ส่งดอกกุหลาบหนึ่งชิ้น
ส่งของขวัญใน TikTok แล้วจะรัน
ทดสอบ
คำสั่งใน Minecraft นะครับ อืม ซึ่งถ้าใช้หลายเซิร์ฟ เช่น ตอนนี้เนี่ยเล่นเซิร์ฟ เล่นเซิร์ฟต่อบล็อกอยู่นะครับ ก็เข้าไปปุ๊บใน plugin ของมันเนี่ย ก็จะมี config config ของของขวัญนะเห็นไหมของขวัญพวกนี้นะครับผม ของขวัญพวกนี้ อ่ะ แล้วถ้าเล่นอีก map หนึ่ง เช่น map map ขุดทรายหรือว่า map เอาชีวิตรอด ก็เข้าไปปุ๊บ config ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พอเราเปิดเซิร์ฟไหนนะครับ Tikfinity กดตรงนี้ปุ๊บ ไอเทมที่มันขึ้นมาตรงนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับเซิร์ฟที่เปิดอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่นะฮะ มันจะไปเชื่อมกันต่อกับเซิร์ฟที่เปิด โอเคนะ ก็จะมีคอนโซล อ่า ต้องแก้คอนโซล เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำคอนโซลหน่อยอ่ะผมจะปิดแอปให้ดู ปิดแอปปุ๊บ นี่นะครับ คอนโซลก็จะนับอย่างนี้นะ นับ ห้า ครั้ง แล้วก็จะปิด ซึ่งก็จะทำให้มันนับตลอดเลยนะครับผม นับตลอดแต่จะแอบนับอยู่พื้นหลัง จะไม่ขึ้นให้เห็นเนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วสลับ ปลั๊กอิน มันไม่ไม่ไม่ได้เสร็จ ปลั๊กอินบวกแอปพลิเคชัน เหลือให้หน่วย หน่วยทำ ยู ไอ ของเรามาจัดการดีกว่า <laughs> ตีสาม ยังนอนไหม ยัง ยังไม่นอน